ยูนิโคเปิดตัวยูนิโคโรดไซด์สโตร์สาขาแรกในภาคอีสาน ที่ยูนิโคโรดไซด์ขอนแก่น ณ ศูนย์ค้าส่งอู้ฟู่ขอนแก่น เพิ่มความสะดวกสบายแก่คนไทย สร้างประสบการณ์การช้อปที่ตอบโจทย์ ครบครันใกล้บ้านมากยิ่งขึ้น เมื่อวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ ยูนิโคโรดไซด์ขอนแก่น ณ ศูนย์ค้าส่งอู้ฟู่ขอนแก่น ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น นายไกรสร กองฉลาดให้เกียรติเป็นประธานเปิดตัวยูนิโคโรดไซด์สาขาแรกในภาคอีสาน ที่ยูนิโคโรดไซด์ขอนแก่น ณ ศูนย์ค้าส่งอู้ฟู่ขอนแก่น เพิ่มความสะดวกสบายแก่คนไทย สร้างประสบการณ์การช้อปที่ตอบโจทย์ ครบครันใกล้บ้านมากยิ่งขึ้น เป็นการต้อนรับชาวขอนแก่นวันแรกในวันพฤหัสที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป นับตั้งแต่การเปิดตัวยูนิโคโรดไซด์สาขาแรกในประเทศไทยและอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ ยูนิโคโรดไซด์สโตร์พัฒนาการ ซึ่งได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดี ในฐานะศูนย์กลางของชุมชนที่ทำให้ลูกค้าสะดวกสบายในการเข้าถึงเสื้อผ้าไลฟ์ นับจากนั้น รูปแบบร้านแบบโรดไซด์จึงถูกขยายไปตามย่านต่างๆทั่วกรุงเทพรวมกว่า เจ็ด สาขา ประกอบด้วย ยูนิโคโรดไซด์พัฒนาการ ตามมาด้วย ยูนิโคโรดไซด์ลาซาอเวนิว ยูนิโคโรดไซด์บุญถาวรปิ่นเกล้า ยูนิโคโรดไซด์มีนบุรี ยูนิโคโรดไซด์อินเด็กซ์ชัยพฤกษ์ ยูนิโคโรดไซด์นวมินทร์ และยูนิโคโรดไซด์ลาดกระบังตามลำดับ และโปรโมชั่นเปิดยูนิโคโรดไซด์สโตร์ขอนแก่น ณ ศูนย์ค้าส่งอู้ฟู่ขอนแก่นสาขาแรกในภาคอีสาน ระหว่างวันที่ หกถึงเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก รับฟรี กระเป๋าผ้าแคนวาสอเนกประสงค์แบบพิเศษจากยูนิโค เมื่อซื้อสินค้าครบ สองพันห้าร้อย บาท นอกจากนั้นสำหรับลูกค้า สองร้อย ใบเสร็จแรกต่อวัน รับผ้าขาวม้าทอมือบ้านชาติ ตามความมุ่งมั่นของยูนิโคในการสนับสนุนชุมชน ทั้งหมดนี้สามารถกดติดตามความเคลื่อนไหว และข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Uniqlo Thailand และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูนิโค ดอท คอม สแลช ที เอช หรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Uniqlo เพื่อรับข้อมูลข่าวสารล่าสุด
ก็ใน ในโอกาสที่ยูนิโคนะครับมามาเปิดร้านจริงๆแล้วไม่ใช่เป็นร้านแรกนะฮะสาขาแรก สุดนี่ถ้าจำไม่ผิดก็อยู่ที่เซ็นทรัลนะครับแต่นี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งอยู่ตลาดอู้ฟู่ผมก็ ต้องขอกราบขอบพระคุณทางผู้บริหารยูนิโคนะครับที่เล็งเห็นความสำคัญของจังหวัดขอนแก่นแล้วก็มาลงทุนแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งมา มาสร้างความสมบูรณ์ในเรื่องการเป็นศูนย์กลาง นอกจากการค้าการบริการแล้วผมอยากให้ขอนแก่นเนี่ยเป็นศูนย์กลางของแฟชั่นด้วยนะฮะเมื่อสักครู่ผมก็คุยกับผู้บริหารบอกว่าขอนแก่นมีผ้าไหมนะ ถ้ายูนิโคจะกรุณาเอาผ้าไหมเราไปออกแบบเนี่ยให้เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์เนี่ยผมว่าอันนี้ก็จะเป็นอีกทางหนึ่งที่จะพัฒนารูปแบบแฟชั่นของโดยเฉพาะจากผ้าไหมของขอนแก่นให้มีความร่วมสมัยมากขึ้น แล้วก็สิ่งสำคัญที่ที่ผมฝากกับทางผู้บริหารก็คือว่าทำอย่างไรไปอยู่ที่ไหนเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งของที่นั่นนะครับ ไม่ใช่ว่าไปไปเอากำไรอย่างเดียว หมายความว่าต้องต้องมีส่วนที่คืนตอบแทนสู่สังคมชุมชนที่ที่สาขานั้นๆอยู่ด้วย แต่ผมยกตัวอย่างอย่างขอนแก่นเนี่ยมีนักศึกษาเยอะแยะเรียนเรื่องออกแบบอะไรเงี้ยถ้ายูนิโคซึ่งเป็นแบรนด์ที่ได้ได้รับการยอมรับที่ทั่วโลก สิบสี่ ประเทศทั่วโลกไม่ไม่ธรรมดานะฮะคอนเซปต์เขาก็คือมันเหมือนว่าน้อยแต่เยอะ นะครับ คือเรียบง่ายแต่ใส่สบายคุณภาพดีแล้วก็สวยงามนะฮะซึ่ง ราคาเขาก็อยู่ในราคาที่ทุกคนเข้าถึงได้ง่ายจับต้องได้นะอันนี้ก็ผมว่าถ้าเขาได้ถ่ายทอดเทคโนโลยีหรือไอเดียเรื่องการออกแบบแฟชั่นต่างๆ ให้กับเด็กขอนแก่นเราเนี่ยผมว่าอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับบ้านเมืองเราในอนาคต แล้วก็ วันนี้ก็ผมก็จริงๆก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการพัฒนาขอนแก่นนะไม่ใช่เรื่องโครงสร้างพื้นฐานอย่างเดียว ถ้าเราทำให้แบรนด์ดังๆทุกแบรนด์มาตั้งที่ขอนแก่นเนี่ยผมว่าอนาคตเนี่ยนะครับพี่น้องจากลาวจาก กัมพูชาเนี่ยเขาก็อยากมาขอนแก่นนะฮะมาจับจ่ายใช้สอยที่นี่แล้วก็โอกาสหน้าเนี่ยเราจะมีเที่ยวบินตรง ขอนแก่นดานังหรือขอนแก่นไปไปมณฑลต่างๆของจีนเนี่ยนะฮะอันถ้าขอนแก่นสามารถทำเป็นเป็นเมืองศูนย์กลางแฟชั่นในแถบนี้ได้นะผมเชื่อว่าจะมีพี่น้องประชาชนคนจีนคนลาวที่อยู่แถบเนี้ย จะเดินทางมาจับจ่ายใช้สอยที่ขอนแก่นมากขึ้นฮะอันนี้ก็เป็นเป็นอีกอีกเป้าเป้าหมายหนึ่งที่อยากเห็นมันเกิดขึ้นนะฮะ